ขายสวนทุเรียนใกล้ศูนย์การค้าอำเภอแกลง หกไร่ สวัสดีครับ ผมพาทุกท่านมาเที่ยวชมสวนทุเรียนใกล้โรงพยาบาลศูนย์การค้าของอำเภอแกลงนะครับ ห่างจากศูนย์การค้าโรงพยาบาลของอำเภอแกลงประมาณ หนึ่งกิโลเมตรเศษๆเท่านั้นนะครับ มีทุเรียนอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่ ต้นนะครับ เป็นทุเรียนอายุ แปดถึงเก้า ปีนะครับ ให้ผลผลิตแล้วทั้งแปลง แล้วก็ที่ดินรูปแปลงสวยมากเลยนะครับ เป็นที่ดินที่ติดกับถนนคอนกรีตสาธารณะ กว้างประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรนะครับ แล้วก็ด้านลึกประมาณ หกสิบ เมตรนะครับ เป็นที่ดินรูปแปลงสวยมากๆ อนาคตถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นสวนทุเรียนแล้วนะครับ สามารถที่จะตัดล็อกขายหรือว่าสร้างบ้านจัดสรรขายได้นะครับ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ห่างจากโรงพยาบาลหรือว่าศูนย์การค้าหรือว่าตัวอำเภอแกลงประมาณ หนึ่งกิโลเมตรเศษๆเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเป็นหมู่บ้านจัดสรรที่เข้ามาใกล้ที่ดินแปลงนี้หลายโครงการเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้เจ้าของตั้งราคาขายอยู่ที่ไร่ละ หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะครับ เป็นสวนทุเรียนล้วนๆนะครับ มีผลไม้อื่นแซมบ้างเล็กน้อย ทุเรียนมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่ ต้นนะครับ ให้ผลแล้วทั้งหมดอายุ แปดถึงเก้า ปีนะครับ มีทีมงานมืออาชีพรับทำสวนให้นะครับ เป็นทีมงานที่มีความรู้ความสามารถในการทำสวนทุเรียนเป็นอย่างดีนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อผมยินดีพาไปดูทุกสวนที่ทีมงานผมทำให้นะครับ ว่ามีความรู้ความสามารถในการทำสวนจริงไหม ทำสวนได้ออกมาดีขนาดไหนนะครับ มี before after ให้ดูนะครับ ทุกสวนที่ทีมงานทำนะครับ เจ้าของสวนประทับใจทุกสวนเลยนะครับ เพราะว่าเป็นทีมงานที่มีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการเกี่ยวกับสวนทุเรียนเป็นอย่างดีนะครับ ส่วนนี้ถือว่าเป็นสวนที่สามารถจะอนาคตทำได้หลายอย่างเลยนะครับ จะตัดล็อกขายทำบ้านในสวน แล้วก็ทำบ้านพร้อมสวน แล้วก็จัดเป็นล็อกๆได้ด้วยนะครับ เพราะว่าที่ดินสวยมากนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดง หกไร่ สามสิบแปด ตารางวานะครับ เจ้าของตั้งราคาขายที่ไร่ละ หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะครับ ถือว่าไม่แพงนะครับ เพราะว่าเป็นที่ดินใกล้ตัวอำเภอ แล้วก็รูปที่ดินสวยมากเลยนะครับ สามารถที่จะ ตอนนี้ซื้อแล้วก็มีรายได้จากสวนทุเรียนนะครับ หลังจากถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำสวนทุเรียนแล้วเราจะตัดล็อกขายหรือว่าสร้างบ้านขายก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นที่ดินที่อยู่ใกล้ตัวอำเภอใกล้โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็รูปที่ดินสวยมากนะครับ ติดถนนคอนกรีตสาธารณะกว้างประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรเลยนะครับ แล้วก็ด้านลึกเข้าไปด้านหลังประมาณ หกสิบ เมตรนะครับ มีบ้านสวนหลังเล็กๆหนึ่งหลังนะครับ แล้วก็ทุเรียนให้ผลแล้วทั้งแปลงเลย หนึ่งร้อยสิบสี่ ต้น ปีที่ผ่านมาก็ขายผลผลิตได้ประมาณล้านกว่าบาทนะครับ เพราะว่ามีทุเรียนอายุ แปดถึงเก้า ปีประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ ต้น เฉลี่ยผลผลิตต้นละ หมื่น หนึ่งหมื่น บาทก็ได้ล้านกว่าบาทแล้วนะครับ เพราะว่าได้ผลแล้วเต็มที่นะครับ มีทีมงานมืออาชีพรับทำให้ด้วยนะครับ ไร่ละ หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะครับ หกไร่กับ สามสิบแปด ตารางวา เป็นสวนทุเรียนใกล้ตัวอำเภอนะครับ แล้วก็ใกล้ตลาดศูนย์การค้าโรงพยาบาลของอำเภอแกลงมากๆเลย ห่างประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเศษๆเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นสวนทุเรียนใจกลางอำเภอเลยนะครับ ทุเรียนก็พร้อมให้ผลผลิตนะครับ ส่วนนี้จะห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากถนนสุขุมวิทประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเศษๆเท่านั้นนะครับ เป็นสวนผลไม้ที่อยู่ใจกลางตัวอำเภอเลยนะครับ อยู่ในชุมชนที่กำลังขยายตัวออกจากตัวอำเภอออกมานะครับ เป็นที่ดินแปลงสวย สวนทุเรียนแปลงสวยอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่สามารถที่จะต่อยอดทำธุรกิจได้หลายรูปแบบเลยนะครับ จะสร้างบ้านพร้อมสวนแล้วก็ตัดเป็นล็อกขายก็สามารถทำได้นะครับ แหล่งน้ำดีมากๆนะครับ เป็นแหล่งน้ำที่เพียงพอต่อขนาดของสวนขนาด หก ไร่เศษเลยนะครับ ตาน้ำแหล่งน้ำดีเลย มีแหล่งน้ำใช้เพียงพอนะครับ ในสวนขนาด หก ไร่ สนใจเข้าดูสวนก็ติดต่อผมเข้ามาได้ตลอดทุกวันนะครับ ซื้อแล้วมีทีมงานมืออาชีพรับทำให้เลยนะครับ ซื้อแล้วปีนี้ก็ได้ผลผลิตได้ส่วนลดเป็นเงินทอนกลับมาได้เลย เพราะว่าทุเรียนใกล้จะออกดอกแล้วนะครับ ติดถนนคอนกรีตสาธารณะกว้างประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรนะครับ หน้าที่ดิน ด้านลึกไปประมาณ หกสิบ เมตร เป็นทุเรียนพันหมอนทองนะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ ต้น แล้วก็จะมีผลไม้อื่นนิดหน่อยนะครับ มีมะม่วง ลำไย แล้วก็ฝรั่งนะครับ แซมตามร่องนิดหน่อยนะครับ สนใจก็นัดดูเข้าดูที่ดินได้ทุกวันนะครับ สวนทุเรียนหกไร่ ราคาเจ้าของตั้งขายไร่ละหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะครับ เป็นสวนทุเรียนที่อยู่ใจกลางตัวอำเภอแกลงเลยนะครับ ใกล้ ศูนย์การค้าโรงพยาบาลถนนสุขุมวิทประมาณหนึ่งกิโลเมตรเศษๆเท่านั้นนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ หกไร่สามสิบแปดตารางวา
ผมรับขายที่ดินทั่วภาคตะวันออกนะครับ รีวิวทำการตลาดให้ฟรีนะครับ ไม่บวกไม่เทิร์นไม่ขายเกินราคาเจ้าของนะครับ ปิดการขายได้อย่างรวดเร็วนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีบ้านสวนที่ดินให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ มีโฉนดอยู่ต้องการใช้เงินด่วนก็ติดต่อผมมาได้ตลอดนะครับ อนุมัติรับเงินภายในหนึ่งวันเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ